สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับบริษัท GDI ที่เรากำลังจะเข้าไปทำเงินสร้างรายได้มหาศาลกันนะครับ เริ่มต้นครับ บริษัท GDI มีชื่อเต็มๆว่า Global Domains International นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามเว็บไซต์ .ws นั่นเอง GDI นั้นเป็นบริษัทเดียวที่ให้บริการจดโดเมน .ws ทั่วโลกนะครับ ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัท GDI นั้นอยู่ที่แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งผมก็พยายามหารูปภาพหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนๆลองไป search ใน Google Map ดูนะครับ search คำว่า Global Domains International เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าที่อยู่คือ 701 Palomar Airport แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับ ถัดมาครับ เมื่อเรามีการดูภาพจากข้างบนนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมเราจะเห็นว่านี่ครับบริเวณแดงๆนะครับ ตึก3ตึกที่เป็นสามเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็บริเวณทั้งหมดนี้เนี่ยคืออาณาเขตพื้นที่ของบริษัท GDI นะครับ ตามที่เรามีการ search ใน Google Map ได้มีการโชว์ไว้อย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นเราค่อนข้างมั่นใจได้เลยครับว่า GDI เป็นบริษัทที่มีที่ตั้งอยู่จริง แม้กระทั่ง Google Map เองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมองเห็นบริษัทได้ ผู้ก่อตั้ง GDI นะครับมี 2 คนก็คือมิเชล สตาร์กับอาแลน เอลเซอร์นะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็มีประสบการณ์ในการบริหารบริษัทมาแล้วหลายบริษัทนะครับ และที่สำคัญครับ ผู้ก่อตั้งบริษัท GDI 2 คนนี้ไม่ธรรมดา เขามองเห็นอนาคต มองเห็นโอกาสทางธุรกิจ และเขาก็ได้ไปรวบรวมหุ้นส่วนต่างๆของ GDI มามากมายนะครับ ในช่วงที่ GDI ก่อตั้งเนี่ยมีหุ้นส่วนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Exodus นะครับ Cisco นะครับ หรือแม้กระทั่งบริษัท Intel เนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนของ GDI ในช่วงแรกๆด้วยเช่นกัน หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับว่า เอ๊ะ บริษัทเหล่านี้เนี่ยที่เป็นหุ้นส่วน GDI เนี่ยมันมีชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหน ผมจะให้ดูอันนี้ครับ นี่คือรูปภาพที่นายกเรานะครับ ประเทศไทยเนี่ยไปประชุมทางไกลจากจีน ก็ไปใช้บริการของ Cisco ในการประชุมทางไกล เพื่อนๆจะเห็นว่านี่ครับ Cisco คือผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในด้านอุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เรียกว่า GDI เราเองเนี่ยมีหุ้นส่วนที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวนามสกุล .ws กันสักหน่อยละกันนะครับ .ws เนี่ยเป็นสกุลโดเมนของประเทศ Western Samoa นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับว่าอะไรคือโดเมนและมันมีความสำคัญยังไง ประเทศ Western Samoa เนี่ยเป็นหมู่เกาะครับ อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ผู้ก่อตั้งบริษัท GDI เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มากนะครับ มองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่กำลังจะเข้ามา ก็ได้มีการเดินทางไปที่ประเทศ Western Samoa แล้วก็ได้มีการติดต่อกับคนที่เป็นกษัตริย์เป็นผู้ดูแลเกาะเกาะนั้นนะครับ ในการร่วมทำธุรกิจด้วย ทำให้บริษัท GDI ได้ก่อตั้งขึ้นในปี 1999 และมั่นคงมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับในปี 2011 ถ้านับเป็นระยะเวลาก็เกือบ 12 ปีแล้วนะครับ ในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก GDI เนี่ยได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะครับ จะเป็นหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารต่างๆ ก็มีการเข้ามาสัมภาษณ์ผู้บริหารบริษัท GDI และประกาศถึงความยิ่งใหญ่พร้อมทั้งโอกาสทางธุรกิจที่ GDI มอบให้กับคนทั่วโลกนะครับ เราลองมาดูกันครับว่า GDI ได้รับการยอมรับมากแค่ไหน
From a far off place in a distant world comes an army of metal, a vision of destruction. This planet decides for the pride of our people, a hero will rise and a villain will.
นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า GDI ได้การยอมรับมากแค่ไหน GDI เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ไม่แพ้แบรนด์อื่นๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BM หรือว่าแบรนด์อะไรก็ตามนะครับ ลองดูที่รถครับ เห็นไหมครับ Get Your Domain Website .ws Global Domain International เนี่ยแหละครับคือความยิ่งใหญ่ของบริษัท GDI จนกระทั่ง GDI ได้กลายเป็นบริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดในอันดับที่ 37 ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในนิตยสาร Entrepreneur เนี่ยจะมีการนำบริษัท 500 อันดับแรกที่มีการเติบโตเร็วในอเมริกามาโชว์นะครับ บริษัท GDI อยู่ในอันดับที่ 37 เห็นไหมครับ Global Domain International Sale.ws Internet Domain และยิ่งไปกว่านั้นครับ GDI ยังได้รับการรับรองจาก Direct Sale Association นะครับ หรือสมาคมขายตรงโลก ดังนั้นเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ และนักธุรกิจทั่วโลกสามารถทำ GDI ได้อย่างปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ เพราะ GDI เองได้รับการรับรองความน่าเชื่อถือจากสมาคมนี้แล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าสินค้าของ GDI มีอะไรกันบ้าง บริษัท Global Domain International เป็นผู้ให้บริการ Complete Web Start Package นะครับ ด้วยจำนวนเงินเพียงแค่ 10 เหรียญหรือ 300 กว่าบาท คุณจะสามารถได้รับ Domain.ws Site Builder CMS Photo Gallery Personal Email และ Basic Hosting ครับ ที่สำคัญที่สุดครับ GDI ให้โอกาสคุณทดลองได้ฟรี 7 วันเห็นไหมครับ ตามรูปนะครับ คุณทดลองได้ฟรี 7 วันครับ หลังจากนั้นคุณถึงจะเสีย 10 เหรียญหรือ 300 กว่าบาท เท่านั้นเอง ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าโดเมนคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร ปัจจุบันมีผู้ใช้โดเมนทั่วโลกในอัตราสูงมากนะครับ มีผู้ใช้โดเมนมากกว่า 200 ล้านโดเมนในปี 2010 และในปี 2011 ครับ มีผู้ใช้โดเมนมากถึง 300 ล้านกว่าโดเมน และกำลังจะก้าวขึ้นไปถึง 500 ล้านกว่าโดเมนภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพื่อนๆลองคิดดูครับว่า ถ้าคุณสามารถเข้าไปทำรายได้จากโดเมนทุกๆโดเมนที่เขาใช้ล่ะ คุณจะมีรายได้มากแค่ไหน แต่หลายๆ คนคงจะงงแล้วใช่ไหมครับว่าอะไรคือโดเมน ผมกำลังพูดถึงอะไรกันแน่ ผมจะให้ดูง่ายๆครับ เพื่อนๆลองช่วยพิมพ์ตัวเลขตรงนี้ให้ผมนิดนึงได้ไหมครับว่ามันคืออะไร พิมพ์ลงไปในช่อง URL นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ พิมพ์ตัวเลขนี้นะครับ 209.85.231.104 นะครับ
We need a protector to save our souls, a hero to rise up and take control.
Google ครับ มันคือ เว็บไซต์ Google นะครับ ทีนี้เราลองมาดูอีกอันนึงครับ ลองพิมพ์เลขนี้ดูนะครับ
For the pride of mankind, it's what sets us apart.
69.171.224.13 นะครับ
We fight for our freedom, we follow our heart.
Facebook นะครับคือเว็บไซต์ Facebook ลองมาดูสักตัวอย่างหนึ่งครับ ลองพิมพ์เลขนี้นะครับ 65.54.165.179 นะครับ
Vision of destruction. It's time to take sides for the pride of our people. A hero will rise and a villain will.
มันคืออะไรครับ มันคือ Hotmail หรือ Windows Live นั่นเอง ทีนี้ครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ตัวเลขชุดแรกเนี่ยแทนเว็บไซต์ Google ชุดที่ 2 แทนเว็บไซต์ Facebook ชุดที่ 3 แทนเว็บไซต์ Hotmail นะครับ ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่า IP address ครับ ก่อนหน้านี้ที่จะมีเทคโนโลยีทางด้านโดเมนเนี่ย เราจะต้องมีการพิมพ์ตัวเลขนี้เพื่อเข้าเว็บไซต์ครับ แต่ผมขอถามสั้นๆครับจากใจนะครับ เพื่อนๆคิดว่าอีก 50 ปีข้างหน้า คนเราเนี่ยจะเลิกใช้อินเทอร์เน็ตไหมครับ ไม่แน่นอนถูกไหมครับ วันนี้อินเทอร์เน็ตแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับ และผมถามครับจากใจครับ อีก 50 ปีข้างหน้าเนี่ยตอนเราใช้อินเทอร์เน็ต เราจะมานั่งพิมพ์ 209.85.231.104 ตัวเลขบ้าบอเหล่านี้แทนคำว่า Google ไหมครับ เกิดเรานัดกับเพื่อนครับ เอ้ยเย็นนี้เราจะเข้าไปอัพ Facebook ให้นะครับ แล้วก็กลับมาที่คอม และก็ต้องมานั่งจิ้มตัวเลข 69.171.224.13 บ้าไปแล้วครับ วันๆแค่เข้า Google กับ Facebook ก็ตายแล้วครับ ตัวเลขก็มึนแล้วถูกไหมครับ ใครจะมานั่งจำตัวเลขเหล่านี้ นี่แหละครับ มนุษย์เราถึงสร้างวิวัฒนาการที่เรียกว่าโดเมนเกิดขึ้นครับ www.google.com แทนตัวเลขตัวนี้ครับ www.facebook.com แทนตัวเลขชุดนั้นครับ www.hotmail.com แทนตัวเลขนั้นครับ เห็นไหมครับ การที่เราใช้โดเมนทำให้เราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้น และคุณคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะผมคงไม่คิดว่าจะมีใครมานั่งเช็คเมลโดยการมานั่งพิมพ์ตัวเลขที่ผมกล่าวไป แทนที่จะพิมพ์คำว่า Google Hotmail Facebook มันง่ายกว่าถูกไหมครับ และผมถามครับอีกคำถามเดียวนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผู้ก่อตั้งบริษัท GDI ถึงมีมุมมองและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาก คำถามคือนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทที่อีก 50 ปีข้างหน้า สินค้าคนทั่วโลกก็ต้องใช้ ถูกไหมครับ เพราะคุณบอกผมเองว่าคงไม่มีใครบ้ามานั่งจำตัวเลขแทนชื่อโดเมน ถูกไหมครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทนั้น คุณจะปิดบริษัทไหมครับ ถูกแล้วครับ คุณจะปิดทำไมครับ ในเมื่ออีก 50 ปีข้างหน้า โดเมนก็ต้องใช้ คนก็ต้องเข้าอินเทอร์เน็ตด้วยชื่อโดเมน ถูกไหมครับ ดังนั้นจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่คุณสามารถมั่นใจเลยครับว่า คุณจะทำเงินทำรายได้กับบริษัท GDI ได้ในระยะยาวจริงๆ ที่สำคัญครับ นอกจากตัว .ws เนี่ยจะเป็นสกุลโดเมนของ Western Samoa นะครับ .ws ยังสามารถมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ย่อเป็นเว็บไซต์ได้ สกุลโดเมนเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณเข้าสกุลโดเมนที่เป็น .com ประเภทของเว็บจะเป็นประเภทเกี่ยวกับธุรกิจถูกไหมครับ มันเป็น commercial แต่ว่า .ws เรารู้จักกันในสกุลว่าเว็บไซต์ ซึ่งเป็นเว็บที่กว้างครับ คุณสามารถนำตัวเว็บไซต์นี้เนี่ยสกุลนี้เนี่ยไปทำเป็นเว็บอะไรก็ได้ครับ นี่แหละครับคือวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของผู้ก่อตั้งบริษัท GDI เขามองว่าถ้าวันหนึ่งข้างหน้าทุกคนทั่วโลกครับ 6,000 กว่าล้านคนเนี่ยเข้ามาใช้อินเทอร์เน็ต และเขาเหล่านั้นได้ใช้นามสกุลที่เป็นกลางที่สุดครับ คือนามสกุล .ws ในการทำเว็บไซต์ของพวกเขาเว็บไซต์อะไรก็ได้ อะไรจะเกิดขึ้นครับ คุณจะสามารถทำเงินได้มหาศาลแค่ไหน ลองจินตนาการดูนะครับ เพราะเมื่อใครก็ตามที่มีเว็บไซต์แล้ว เขาย่อมใช้เว็บไซต์นั้นไปตลอด ถูกไหมครับ ในปัจจุบันนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกเนี่ย มีหลายคนมากที่ก้าวเข้ามาในธุรกิจ GDI และได้รับรายได้อย่างต่อเนื่องทุกๆเดือนนะครับ เราลองมาดูกันครับ เช็คที่เพื่อนๆได้เห็นเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ นั่นคือหลายๆคนที่ทำธุรกิจ GDI ในประเทศไทยซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่สำคัญครับ GDI เนี่ยยังให้เราทดลองทำเงินได้ฟรี 7 วันครับ ทดลองฟรี 7 วันนะครับ ในช่วง 7 วันเนี่ย คุณสามารถศึกษาและทดลองเริ่มต้นทำเงินจาก GDI ได้อย่างไม่มีขีดจำกัด แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะครับ ในเมื่อ GDI สามารถทำเงินได้มหาศาล ในเมื่อ GDI สามารถทำธุรกิจได้ในระยะยาว ในเมื่อ GDI ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และในเมื่อ GDI ให้โอกาสเราทดลองทำเงินฟรีนับว่าเป็นโอกาสที่เราไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราลองมาดูกันครับว่าถ้าเราทำธุรกิจ GDI เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง
From a far off place in a distant world comes an army of metal, a vision of destruction. It's not exercise for the pride of our people. A hero will rise and a villain will.
ทั้งหมดนี้เราจะได้มันมาจาก Global Domains International
ผมชอบที่ผมจะทำเงินผ่านอินเทอร์เน็ต และชีวิตการพักผ่อนของผมคือการออกไปเที่ยวอันแสนสนุกนอกสถานที่ ไม่ใช่ออกไปทำงานทั้งวัน พอกลับมาก็มาพักผ่อนโดยการจับจ่ออยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ครับ
ผมชอบมาก ๆ เลยครับ ผมสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ต
มันสุดยอดมากเลยครับ ผมใช้เวลาหลังเลิกเรียนเท่านั้นในการทำเงินจากอินเทอร์เน็ตครับ
ระหว่างที่ผมไปเที่ยว รายได้ก็ยังเข้าบัญชีของผมตลอดทุกๆเดือน
ในตอนนี้ผมมีอิสระมากๆครับ ไม่มีใครมาบังคับ หรือว่ากำหนดว่าผมต้องทำอะไร เวลาไหนผมอยากเที่ยว เวลาไหนผมอยากทำงาน ผมเลือกเองได้ครับ
แค่เวลา 3 วันเท่านั้นแหละครับ ผมสามารถใช้เจ้า Lenovo เครื่องนี้แหละครับในการทำเงิน 100 US ดอลลาร์ได้ ผมเลือกได้ครับว่าผมอยากจะทำโบนัสตอนไหนก็ได้
ทุกๆคนรวมถึงตัวผมนั้นได้เริ่มต้นการเรียนรู้ง่ายๆ จากการทำธุรกิจออนไลน์แบบพื้นฐาน ไม่ว่าใครก็สามารถทำเงินจาก GDI ได้จริงๆครับ
ธุรกิจ GDI ไม่ใช่แค่ธุรกิจเสริมธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะรายได้ที่เกิดขึ้นมันมากกว่าผู้ที่จบปริญญาตรีใหม่ๆอีก
เจองานออนไลน์มาเยอะครับ แล้วก็งานประจำด้วยครับ รู้สึกไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ครับ จนผมได้มาเจอ GDI วันนี้นะครับ GDI ทำให้ผมรู้ว่านี่คือธุรกิจที่ยั่งยืนจริงๆครับ
Upline Training เราให้ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้เราสามารถทำรายได้จาก GDI ได้ง่ายๆเลย